สวัสดีครับ ผมครูภานุวัฒน์กันทวงศ์นะครับ มาจากแผนกวิชาช่างก่อสร้างนะครับ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเก้าอี้สไตล์ Loft นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนวิชาเก้าอี้สไตล์ Loft นะครับ ผมจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนครับหนึ่งนะครับ ปูนนะครับสองทรายนะครับสามหินเกล็ดนะครับสี่น้ำมันเครื่องนะครับห้าเกรียงใบโพนะครับหกแป้งนะครับเจ็ดตะปูนะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับเก้านะครับค้อนนะครับสิบไม้เนื้อแข็งนะครับสิบเอ็ดถังนะครับสิบสองนะครับน้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการทำนะครับครับ ขั้นตอนการทำเก้าอี้สไตล์ Loft นะครับขั้นขั้นแรกนะครับ เราจะนำไม้นะครับ ขนาดความสูงขนาดที่เราต้องการนะครับ ของเก้าอี้นะครับนำไม้ตัวนี้ครับ มาตอกกับติดกับตะปูนะครับพอตอกแบบนี้เสร็จนะครับ เราจะดัดให้งอนะครับ เพื่อให้ไม้ตัวนี้นะครับ ยึดติดกับคอนกรีตนะครับทำทั้งสองด้านนะครับนะครับทำทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ แล้วทำทั้งสามอันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทาน้ำมันเครื่องลงในถังที่เราต้องการนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อน้ำมันตัวนี้นะครับ จะทำให้คอนกรีตนะครับ ไม่ติดกับถังนะครับ เวลาถอดแบบจะถอดได้สะดวกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะผสมคอนกรีตนะครับ โดยใช้ปูนซีเมนต์นะครับหนึ่งส่วนทรายสองส่วน หินสามส่วนนะครับ เราจะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โดยใช้เกรียงใบโพนะครับพอคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วนะครับ เราจะเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ พอเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน อีกทีนะครับ ให้มันได้ ความข้นเหลวพอดีนะครับ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำคอนกรีตนะครับ เทลงไปในแบบที่เราเตรียม ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ หลังจากนะครับเราเทคอนกรีต ให้ให้ได้ระดับความหนาที่เราต้องการแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำไม้นะครับ เสียบลงลงไปนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อเป็นขาไม้นะครับ เสียบลงไปนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะรอปูนเซตตัวนะครับ หนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำขั้นต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากเรารอปูนเซตตัวหนึ่งวันนะครับ เราจะพลิกนะครับ พลิกเก้าอี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ จะทำการ เคาะนะครับ เคาะถังนะครับ เพื่อให้คอนกรีต ไม่ติดกับถังตัวถังมากไปนะครับ นะครับ พอเคาะเสร็จแล้วนะครับ เราจะดึงถังออกจากเก้าอี้นะครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้เก้าอี้สไตล์ Loft แบบที่เราต้องการแล้วนะครับ หลังจากเราทำเก้าอี้สไตล์ Loft เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถหาถังใบใหญ่ๆมาทำเป็นโต๊ะ นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ